Yeah, I'm inside the next ring.
Hello, how are you?
เชี่ย แน่แน่นะ
Enemy spotted near me.
เฮ้ยก่อแตกสองตัวก่อแตกสองตัวแปดสิบกับเจ็ดสอง
Need to recharge my shields.
เจ็บแล้วเพื่อน
Reloading.
เฮ้
เฮ้ยมีตัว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 ระวังระวังข้างหลังข้างหลัง
Confirm kill. Reloading.
แม่งอยู่นู่น เกาะม่วงเกาะม่วงสี่แปด
Fire. Reloading. Last member's down. One squad closer to winning.
Not bad, Sheila.
Sentinel อีกแล้วไอ้เหี้ย
Smoke.
รูดกล้องก่อน
Checking for loot here.
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
Give me a second.
เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายมันจะตายมันจะตาย
Enemy down. Need to recharge.
ถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน
Reloading.
Giving my shields a recharge.
โอ้ติดขื่อไอ้เหี้ย
Arcstar out.
กันไว้ก่อนกันไว้กูมันวิ่งไป
โดนซ้ำไอ้เหี้ยถอยไม่ได้ แม่ง ติดขื่อเย้ยเสียดายวะ
นี่อย่าปักแม่งเลยสัตว์ดุ้ม
ว้าวไฮไลท์อีกแล้วเปล่าเซ่ เฮ้ยมึงไม่กล้าไปชุบตรงนั้นหรอ โอ้ยโอ้ยแฮกแฮกแฮกแล้วแฮกแล้วเฮีย
เอ๊ะ
Patching myself up.
ไม่มีระเบิดเลยวะเฮ้ย
โอ้ยโดนทุกนั้นเลย แฮกแล้วเฮียเอ้ย
Enemy taken out. Void jumping.
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เฮ้ยนายไม่ซ้ำมันน่ะ
ไม่มีกระสุนลูกซองเลยจ้า
เอ้ยศพกูไงไม่ เก็บมาวะ
Half the squads are gone. Need to recharge my shields.
กูรู้มึงอยากเล่นนานๆเพราะฉะนั้นสามหนึ่งซะ
ได้เลย
Recharging my shields. Spotted me. I'm taking shots.
เชี่ยเฉยเลย what the fuck what the fuck
เฮียนี่เล่นแล้วได้คลิปบ่อยอย่างวะ
เฮ้ยกูได้อะไรอีกแล้วอ่ะเธอ
เอ้ยมึงให้กูเล่นเลทเมื่อกี้กูจะเฉิด ฉาย
Just using a Phoenix kit.
ได้เลย
เร็ว
Recharging my shields.
ให้กูเล่นเลทบ้างกูจะเฉิดฉายมึงเฉิดฉายบ่อยแล้วเอาเลทมาให้กูเล่น
เฮ้ยเชี่ยตรงนั้นก็มีอีกเหรอ
กลัววะ
ไม่ได้กลัวแค่ไม่มีระเบิด
เอาเฮียคิวคิวแบตเลยแม่ง เฮียนี่มึงเกินไปวะ
เยอะเกินไปวะชิวแบตอะ
เฮ้ยงั้นก็ชุบกูแล้วกูจะกลับไปรู้ของเร็ว
ครับ
กูขอไปรู้ของกันนะมึงอย่าเพิ่งเข้าไปใส่
Replicator incoming.
ได้ได้
ได้ได้ของมึงนี่คือ
ใช่มีคนไหม
ไม่เข้าเฮ้ยไอ้เหี้ยใครใบ้กูไว้สัตว์ โอ้โหเพื่อนมีคนเอาวะ
มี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  จะเดี๋ยววะโหแม่งมากันเต็มเลยเว้ย
ไม่ไรไม่ไรเดี๋ยวกูหาทางรอดด้วย
แม่งดักมึงอะ
เดี๋ยวกูหาทางรอดด้วยตัวเองไปเลย
ได้เลย
Punching a tunnel.
รอดแล้วเพื่อน
Reloading.
เพื่อนถอยมากัน อันนี้
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เต็มเลยตรงเนี้ย
อุ้ยปืนลั่น
Reloading.
พอละ
ร่างผีร่างผีหายแล้วร่างผีหายแล้ว
โอเคโอเคไม่ผี
ก่อฟ้าก่อฟ้าสองตัวก่อฟ้าสองตัว มึงรีบป่าอักสตา
เปล่าคนเรียกปลาดัก อ่านเกม
ก่อฟ้าก่อฟ้าน่าจะสามตัวนะ
Watch yourself.
ไหน
There's another squad attacking.
โอเคก่อฟ้าสองตัวมีสไนเสีย
เฮ้ยเฮ้ยตัวละตี้ตัวละตี้
เฮ้ย เฝ้ากูหน่อยกูช้า
เฮ้ยโดนนั่นอะโดนระเบิดกูเจ็ดห้ากอฟ้า เฮ้ยเฮ้ยหลังมา
Void running. Enemy down.
Give my shields a recharge.
Reloading. Ring's not too far. forty-five left.
อ่ามึงเอาเลยสัตว์เดี๋ยวกูเลี้ยงมึงเกมนะ
ตรงไหนวะ
ตรงนี้กูยิงให้เจ็บแล้วกูยิงให้เจ็บละกูเลี้ยงเอามึงเอาสามพันดิเหี้ยเกมนะ
Reloading. Whole squad's down.
เฮ้ยมีตัวขึ้นมาอีกมีตัวขึ้นมาอีกหมอหมอหมอ
Taking a knee.
คนละตีเพื่อนไม่ไม่ใช่ตัวเดียวนะไม่ใช่ตัวเดียวนะมึงต้องสามหนึ่งอีกรอบอ่ะ
โอเค
Taking shot. Just ten seconds. Warning. Ring movement in progress.
เพื่อนมึงเล่นเอาให้สามพันก่อนก็ได้ชัวร์
เออ สามพันก็ดีดิ
ๆก็สามพันก่อนไอ้เหี้ยแล้วค่อยสามหนึ่งเงี้ย สี่พันก็ไหวนะเว้ยไอ้เหี้ยเอาจริงถ้ามึงเลี้ยงมันไหนเงี้ย มันไม่ได้ยากหรอกไอ้เหี้ยหา อา สามมาก็บอกหนึ่งแล้วก็เล่น ว่ามันได้
Recharging my shield.
เดี๋ยว กระสุนเหลือน้อยมากเลย
Placing a portal.
Portal placed.
ไอเฟส number two เว้ย
หมี
เชี่ย ไม่ได้ยินเสียงคนคราฟป่ะ อีชัดเลยสัตว์
มันมันเก้าตัวมึงเศษคนหนึ่ง
ยี่ทำไมไม่เอาสักสิบ เอ็ดตัว
Yeah, I'm inside the next ring.
ว่าสัตว์จะได้ยี่สิบตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูปรับภาพกากกูไม่เห็นชัดกูไม่ได้ปรับ low อ่ะกูปรับ very low ไอ้เหี้ย setting เพิ่มเองอ่ะ
เชี่ยเชี่ยตีเดิมนี่หว่า ในที่สุดผมก็เข้าใจว่าผมน่ะคิดผิดแล้วล่ะ
You're in their sights.
โอ้ยกูตาย
ไม่
Need to recharge my shields. Ring's not that far. They spotted me. I'm taking shots.
โอ้โหเฮีย
Reaching a tunnel.
ไอสัตว์เวลสามสองเองเฮีย